เคยสงสัยกันไหมครับว่า นิทานที่เราฟังกันตอนเด็กๆ เนี่ย บางทีมันก็ซ่อนบทเรียนชีวิตที่เอ่อลึกซึ้งมากๆเอาไว้เลยนะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง นิทานนางฟ้านิ้วมือครับ เป็นเรื่องราวที่สอนเราว่าเอกความรัก ความหวังดีเนี่ย ถ้ามันมากเกินไป มันอาจจะกลายเป็นเหมือนกรงทอง ที่ขังความสุขของเราไว้แบบไม่รู้ตัวเลยก็ได้ น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลย เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากคำสัญญาคำเดียวเลยครับคำสัญญาที่เต็มไปด้วยความรัก ค่าสัญญาจะว่าจะดูแลเธอให้ดีที่สุด จะไม่ยอมให้เธอต้องเจ็บแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิต ฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับ เป็นคำพูดของเจ้าชายเวสลีย์ที่ให้ไว้กับพระราชา ฟังดูแล้วโรแมนติกสุดๆ แต่ใครจะไปคิดล่ะคะว่าคำสัญญาหวานๆนี่แหละ จะเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่มองไม่เห็น เอาละครับ วันนี้เราจะมาไล่เรียงเรื่องราวนี้ไปพร้อมกันนะฮะ เราจะเริ่มจากคำสัญญาที่ผูกมัดที่ว่านี้ก่อนเลย แล้วไปดูกันว่ามันนำไปสู่ความสุขที่หายไปได้ยังไง จากนั้นเราจะไปค้นพบเวทมนต์ในปลายนิ้ว และพลังของการลงมือทำครับ และแน่นอนปิดท้ายด้วยการถอดบทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้กัน โอเคครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกเลยคำสัญญาที่ผูกมัด เราจะมาเจาะลึกกันดูเลยว่าคำสัญญาที่มันเกิดจากความรักที่ยิ่งใหญ่ของเจ้าชายเนี่ยนะ มันกลายเป็นกรงที่มองไม่เห็น แล้วมันค่อยๆ เข้ามาขังชีวิต แล้วก็จิตวิญญาณของเจ้าหญิงได้ยังไงกัน คือในช่วงแรก ๆ นะครับ ทุกอย่างมันดูดีไปหมดเลย เต็มไปด้วยความสุขแต่แล้ว ความรักของเจ้าชาย มันก็ค่อยๆ เปลี่ยนไปเป็นการปกป้องที่แบบ โอ้โห มากเกินไป คือเจ้าชายไม่ยอมให้เจ้าหญิงทำอะไรด้วยตัวเองเลยนะครับ คิดดูสิว่าแม้แต่จะเด็ดดอกกุหลาบที่ชอบเนี่ย ก็ยังไม่ได้เลยนะ เพราะกลัวหนามจะตำนุ ความหวังดีตรงนี้แหละครับ ที่มันค่อยๆ กลายเป็นความเฉื่อยชาที่น่าอึดอัด แล้วก็กัดกินชีวิตของเจ้าหญิงไปทีละนิด ทีละนิด แล้วพอชีวิตที่เคยมีสีสันมากๆ ถูกขังให้อยู่แต่ในกรอบของความปลอดภัยเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นล่ะครับ เราไปดูกันต่อในส่วนที่ สอง เลย ความสุขที่หายไป ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าทำไมเจ้าหญิงถึงค่อยๆ เปลี่ยนไปอย่างน่าใจหาย ผลลัพธ์ของการที่ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย มันน่ากลัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ เจ้าหญิงสปริงก็เริ่มเก็บตัว ซึมลง แล้วก็เอาแต่นอนทั้งวัน ท่านบอกเองเลยว่ารู้สึกไร้ชีวิตชีวา รู้สึกว่าทุกอย่างมันจืดชืดไปหมด นี่คือสภาพของคนที่แบบมีคนจัดการให้ทุกอย่าง จนไม่เหลืออะไรให้ทำไม่เหลือเป้าหมายอะไรในชีวิตอีกแล้ว แต่ที่น่าสนใจคือ อย่างนี้นะครับ เจ้าชายเวสลีย์ไม่ได้นิ่งเฉยนะ ท่านก็พยายามทำทุกอย่างเลย เพื่อจะทำให้เจ้าหญิงกลับมามีความสุขอีกครั้ง มีทั้งคณะตัวตลก อัศวิน นักมายากล การเต้นรำ คือจัดเต็มมาหมดเลย แต่ทั้งหมดนั่นมันเป็นแค่ความบันเทิงจากภายนอกไงครับ มันเข้าไปเติมเต็มความว่างเปล่าข้างในใจของเจ้าหญิงไม่ได้เลย พอทำทุกอย่างแล้วมันไม่ได้ผล ทุกทางมันตันไปหมด เจ้าชายก็เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่แบบ สิ้นหวังที่สุดแล้ว นั่นก็คือการเดินทางเข้าไปในป่าลึก เพื่อไปหาแม่มดเฒ่าผู้ลึกลับคนหนึ่ง และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะพลิกเรื่องราวทั้งหมดไปเลย และแม่มดคนเนี้ยก็มองเห็นในสิ่งที่ไม่มีใครเห็นเลยครับ เธอไม่ได้มองว่าเจ้าหญิงป่วยทางกายนะ แต่เธอมองลึกเข้าไปในดวงตา แล้วก็บอกว่าแสงสว่างในดวงตาของเจ้าหญิงมันหายไปแล้ว โลกทั้งใบของท่านมืดลง เพราะว่าจิตวิญญาณข้างในต่างหากที่กำลังป่วย แล้วคำตอบของแม่มดก็คือ สุดยอดมากครับ คือเรื่องนางฟ้านิ้วมือ มันไม่ใช่เวทมนต์อะไรเลยนะ แต่เป็นเหมือนคำเปรียบเทียบที่ลึกซึ้งมากๆ มันคือพลังที่ซ่อนอยู่ในมือของเราทุกคนนี่แหละครับ พลังที่เกิดจากการที่เราได้ลงมือสร้างอะไรสักอย่าง ได้ทำงาน ได้ทำอะไรที่มีคุณค่า นางฟ้าพวกนี้จะออกมาก็ต่อเมื่อเราลงมือทำครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราอยู่นิ่งๆ เฉยๆนะ พวกเขาก็จะหายไปทันที แม่มดเตือนไว้ชัดเจนและทรงพลังมากๆเลยครับว่า นางฟ้าจะจากไป และตัวเจ้าหญิงก็จะเศร้าไปตลอดกาลถ้านิ้วมือของท่านได้ไม่ถูกใช้งาน โห นี่เป็นเหมือนเงื่อนไขที่ต่อรองไม่ได้เลยนะ มันบอกเราชัดๆเลยว่า ความสุขของเราเนี่ยมันผูกติดอยู่กับการลงมือทำแบบแยกกันไม่ออกจริง ๆ เอาละครับ พอได้คำแนะนำที่มันดูเหมือนจะง่าย ๆ แต่ก็แฝงไปด้วยความลึกลับแบบนี้ แล้วเจ้าหญิงจะทำยังไงต่อล่ะ เรามาดูกันเลยครับว่า พลังแห่งการลงมือทำเนี่ย มันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งได้ขนาดไหน แล้วการเปลี่ยนแปลงก็เริ่มขึ้นจริง ๆ ครับ ทีละเล็กทีละน้อยนี่นะ เจ้าหญิงสปริงเริ่มจากงานง่าย ๆ ในวังนี้แหละครับ แต่ทุกครั้งที่มือของท่านได้ทำงาน ไม่ว่าจะอบขนมหรือทำความสะอาด แสงสว่างในดวงตาของท่านก็ค่อยๆ กลับมา แล้วพลังบวกของท่านเนี่ยแหละครับ ที่มันกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งวังเลย เปลี่ยนบรรยากาศที่เคยหม่นหมองเนี่ยให้กลับมามีชีวิตชีวา มีความสุขกันอีกครั้ง นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากๆเลยครับ จากคนที่เคยห่อเหี่ยว ซึมเศร้า กลายเป็นคนที่ร่าเริง มีความสุข สนุกสนานกับชีวิต มันคือการเดินทางจากความสิ้นหวังไปสู่ความหวังเลยนะ แล้วทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ไม่ใช่เพราะยาวิเศษอะไรเลยครับ แต่เป็นเพราะการได้กลับมาใช้มือของตัวเองทำในสิ่งที่มีความหมายอีกครั้ง แค่นั้นเอง แล้วเวทมนต์ที่ว่านี้มันไม่ได้จบอยู่แค่ในวังนะครับ เจ้าหญิงท่านนำสิ่งที่ค้นพบเนี่ยไปแบ่งปันกับเด็กๆ ทั่วอาณาจักรเลย ไปสอนให้พวกเขารู้จักความสุขจากการได้สร้างอะไรต่างๆ ด้วยมือของตัวเอง มันเหมือนการส่งต่อคลื่นพลังบวก ที่แผ่ขยายไปทั่วทั้งแผ่นดินเลยครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาสรุปแก่นแท้ บทเรียนที่ล้ำค่าที่สุด จากนิทานที่ดูเผินๆเหมือนจะง่ายๆ แต่กลับทรงพลังแบบไม่น่าเชื่อเรื่องนี้กันครับ สิ่งที่มันน่าทึ่งมากๆเลยก็คือ เรื่องทั้งหมดนี้มันเริ่มจากคนแค่คนเดียวเองนะครับ พอเจ้าหญิงกลับมามีความสุขกับตัวเองได้อีกครั้งเนี่ย พลังงานดีๆ มันก็แผ่ขยายไปทั่วอาณาจักรเลย พอคนทำงานอย่างมีความสุข ผลผลิตก็เพิ่ม ขวัญกำลังใจก็ดี การค้าขายก็รุ่งเรือง มันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า การเปลี่ยนแปลงข้างในของคนคนเดียวเนี่ย สามารถสร้างขึ้นความเจริญรุ่งเรืองให้คนทั้งสังคมได้จริง ๆ เพราะฉะนั้นเวทมนต์ที่แท้จริงในเรื่องนี้ มันเลยไม่ใช่คาถาอะไรเลยครับ ไม่ใช่เรื่องลี้ลับด้วย แต่มันคือความจริงง่าย ๆ เกี่ยวกับธรรมชาติของคนเรานี่แหละ ก็คือเราทุกคนเนี่ยต้องการเป้าหมายในชีวิต เราต้องการรู้สึกว่าตัวเองมีค่า และความสุขที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากการนั่งเฉยๆ สบายๆ นะครับ แต่มันมาจากการได้ลงมือทำทำในสิ่งที่มีความหมาย นั่นต่างหาก สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ทุกคนลองไปคิดกันดูนะครับว่า เวทมนต์ที่แท้จริงในชีวิตของเราคืออะไรกันแน่ แล้วเราจะตามหานางฟ้านิ้วมือของเราเองเจอได้ยังไง ไม่ว่าจะในการทำงาน การใช้ชีวิต หรือแม้แต่ในเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราทำกันในแต่ละวัน ลองไปหาคำตอบกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ